ค่ะมาที่คอนเสิร์ตเพื่อการกุศลนะคะ ซึ่งก็จัดขึ้นเพื่อที่จะหารายได้ค่ะ มอบให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กนะคะ วงนี้เรียกว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เพราะว่าหัวหน้าวงนะคะ เป็นทั้งนักร้องเป็นทั้งคุณหมอศัลยแพทย์ด้วยนะคะ มาจากฝรั่งเศสค่ะ เป็นคุณหมอที่น่ารักมากเลยนะคะ ชื่อว่าคุณหมอชองหลุยเหงียนกุยนะคะ เสียงจะไพเราะยังไงนะคะ ไปติดตามค่ะ
นักร้องคนนี้ไม่ใช่นักร้องอาชีพ แต่เป็นศัลยแพทย์ชาวฝรั่งเศสที่มีฝีมือเทียบเท่านักร้องอาชีพ นายแพทย์จองหลุยเหงียนกุย หัวหน้าวงดนตรี Jazz Cool Band ที่ประกอบด้วยนักดนตรีอาชีพชาวฝรั่งเศสอีก หก คน ที่เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเดินทางมาประเทศไทยเพื่อเปิดคอนเสิร์ตการกุศล Jazz Cool Band Charity for Children's Hospital นายแพทย์จองหลุยเล่าว่าดนตรีแจ๊สคือสิ่งที่เขารัก ซึ่งแม้ชีวิตประจำวันต้องเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดคนไข้วันละ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมง แต่ก็มีความสุขกับการซ้อมดนตรีในช่วงพักกลางวัน มองว่าการเป็นทั้งศัลยแพทย์ทั้งนักดนตรีทำให้เข้าใจถึงชีวิตมนุษย์ โดยสิ่งที่ดีที่สุดที่ได้เรียนรู้จากการเล่นดนตรีคือความสำคัญของการรับฟังผู้อื่น
Whatever you do, whatever. Would you be in a restaurant? Would you be in the street? Would you be playing music? Would you be doing surgery? You need to listen to the other one in front of you. Otherwise, how could you understand him if you don't listen to him?
อย่างไรก็ตามหัวใจสำคัญของคอนเสิร์ตนี้คือการมอบรายได้ทั้งหมดให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลเด็ก เพื่อจัดหาเครื่องมือแพทย์และพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ โดยเป็นคอนเสิร์ตการกุศลครั้งที่ ยี่สิบแปด ของวงนี้ในประเทศไทย ซึ่งใน แปด ปีที่ผ่านมาได้ระดมทุนให้กับองค์กรการกุศลต่างๆในประเทศรวมแล้วกว่า สามสิบ ล้านบาทนายแพทย์จองหลุยบอกรู้สึกผูกพันกับประเทศไทย และต้องการทำบุญในเรื่องของการผ่าตัดหัวใจในผู้ป่วยเด็กในประเทศอีกต่อๆไป As you said, it's been eight years. What motivates you in doing more and more charity work?
Oh, well, charity. If the more you do it, the, the more you want to do it. <laughs> That's it. You, it's a, it's a, it's a need.
สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีหรือโรงพยาบาลเด็กนะครับ ทุกๆปีก็จะมีผู้ป่วยมากเพิ่มขึ้น โดยในปีนี้มีถึง สามแสนเจ็ดหมื่น คน ซึ่งเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์ในการรักษาพยาบาลก็ไม่เพียงพอเสมอไป ถ้าคุณผู้ชมได้เห็นถึงความทุกข์ของเด็กที่ไม่สบายนะครับ บางคนเขารับการผ่าตัดถึง หกถึงเจ็ด ครั้ง คุณจะเข้าใจครับว่าทุกบาททุกสตางค์ของเงินบริจาคนั้นมีความหมาย สามารถสมทบทุนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท children hospital ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือที่สายด่วน หนึ่งสี่หนึ่งห้า อากนิตวิเชียรเจริญรายงาน
สามารถที่จะร่วมทำบุญให้กับเด็กๆได้ด้วยนะคะ แล้วก็คุณหมอนี่เรียกว่าร้องเพลงเพราะมากนะ
ค่ะ แล้วก็พูดดีด้วยนะคะ
ใช่นะคะเออพูดว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจคนอื่นได้ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเปิดใจรับฟังคนที่อยู่ข้างหน้าเรา
อืม อืมค่ะ
นะคะ
ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ
ค่ะ